นะครับสองหนุ่มครับสองหนุ่ม วันนี้สองหนุ่มมาเที่ยวโคราชครับเนี่ยครับเที่ยวโคราชนครราชสีมา ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนลำตะคองนะครับ เขื่อนลำตะคอง กำลังเดินชิวๆอยู่ ครับอยู่ริมถนนมิตรภาพครับ ที่มองเห็นนั่นก็คือมอเตอร์เวย์นะครับ มอเตอร์เวย์ที่จะไป ตัวเมืองโคราชนะครับ ครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือเขื่อนลำตะคองนะครับ เขื่อนลำตะคอง จังหวัดนครราชสีมา หรือเรียกว่า จังหวัดโคราชบ้านเองนั่นเองครับ เขื่อนลำตะคองนี่ยาวมากเลยนะยาวมากเลย นั่งรถมาตั้งไกลนะครับ ยังไม่พ้นเขื่อนลำตะคองนะครับ เป็นเขื่อนที่ยาวมาก
บอลเน็ตดิ
นู้นครับสันเขื่อนอยู่นู้นน่ะสันเขื่อน